ถ้าเขาไม่คอปุ๊บแต่วันสุดท้าย ครูสายลมไม่ให้นุกจับโทรศัพท์ วันนี้ครับเป็น
ใช่
ผมระบาดนี่ เอเล็กโทรถามซุมนั่นดูฮอดใสแล้วผมก็โทรไปถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วเช็คกันสุดทาง บัดนี้ ครั้งสุดท้ายก็เขามาถึงนะครับมาถึงที่เซ็นทรัลปุ๊บ ไอ้ไปเอาเขาเขามาดู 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 ยังมีบัตรสตาฟเนาะ สลับกันเข้ามาได้ทีละสองคนสองคนสองคน มาถึงก็มาถ่ายรูปธรรมดา แต่หวานใจมาปุ๊บนางลง กำลังนวดน้ำมันมวยอยู่ ไปซอยพี่สายลมเนาะนวด หมู่เขาอ่ะ พี่ไอ้นวดแขนมันก็ ยิ้มเป้ยนะ นวดแขนมันก็ ยิ้มเป้ยนะ ผมบอก
ผมไม่รู้นะตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าว่าเขา เป็นหวานใจผมก็ไม่รู้ว่าว่าเป็นยังไงผมก็ มี เอฟ ซี ของน้องนุกถามว่าเป็นหวานใจเป็นยังไงบ้างมันเหมือนกับ ผมก็เลยว่า
พิธี ตอนประกาศวันนั้นหวานใจของเขาเองเลยตอนประกาศวันนั้นหวานใจของเขาเองเลยตอนประกาศวันนั้นหวานใจของเขาเองเลย
ตั้งใจครั้งหนึ่ง เอ่อนุกจะขึ้นเวทีนะครับ
ครับ
นุกมาปุ๊บผมก็คุยพยายามคุยกับนุกตลอดว่าอย่ากดดันอย่างนู้นอย่างนี้ออกไปมันต้องเอาตามที่เราฝึกตามเลยก่อนจะขึ้นเวที นุก สร้างความมั่นใจให้คนเองเชื่อมั่นกับตัวผมด้วย นุกพูดกับผมว่า นั่งคุกเข่าลงแล้วก็บอกว่าครูครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข็มขัดเนี่ย มาฝากครูครับ
ผมผมเห็นอยู่สุดยอดสุดยอดผม
ใช่ใช่ผมตอนนั้นผมน้ำตาน้ำตาคลอยนะผมบอกโอ้โห ผมยืนเนี่ยผม ผมก็อึ้งเหมือนกันนะว่านักร้องดังคนหนึ่งเนี่ยต้องมาคุกเข่าแล้วมาบอกเรากับเราอย่างเงี้ยแล้วก็ยกมือเป็น ลูกศิษย์เราเนี่ย แล้วก็ นักร้องดังคนหนึ่งและมี เอฟ ซี เป็น ล้านล้านคนอ่ะไม่รู้ว่ากี่คนอ่ะแล้วผม คนคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบเล่นโซเชียลพวกเนี้ย
เจ้าอย่าไห้เด้อไห้นำเด้
แล้ว ผมผมปลื้มผมผมปลื้มผมผมแบบ มันเหมือนกับว่า คือน้ำตาผมคลอจริงพี่เล็กผมแบบอุ้ย
ไลฟ์
คือ เราเรามีอะไรที่มันให้เด็กคนเนี้ย เชื่อมั่นในตัวเราผมก็เลยโอเค ใช่นุกผมจะ พอนุกพูดเสร็จผมก็บอกโอเคนุกนุกทำได้เดี๋ยวไปเจอกัน